สบายดีทุกทุกคนยินดีตอนรับเขาสู่ซองสายฝนทองปลาสดแช่นแนวเนาะหลายหลายคนคงจะสงสยัยเนาะโอ้ยเมื่อนา้สายฝนคือแต่งตัวดูดีดูเท่แท้ก็นแน่นอนเนาะเมื่อนี้ก็แปลว่าเป็นมือสั่นวันดีเนาะทุกคนแปลว่าใสายฝนกับปลาบูกก็เลยก็แปลว่าคิดมาตลอดว่าอยากฮ็ดหนังซีรีส์เป็นของตัวเองสินะเมื่อนานก็เลยก็เลยคิดบด คิดเล้งว่าดุนเติบเออล้วก็เอก็เลยเฮ็ดมีแผนที่จะเฮ็ดเนาะวันนี้ก็เลยเป็นมื้อสันวันดีเพราะก็ต้องเฮ็ดพิธีแม่บละก็คือพิธีบวงสวงนาะบูและตอนนี้สายฝนก็ยุ่งขึ้นปลาบูเลยเรียบร้อยเลยเข้าไปเบิ่งพิธีบวงสวงก็เลยว่าเป็นจังได้เนาะไปกันเลย บรรยากาศตอนกำลังจะเกมงงานเนาะเดี๋ยวเซุ่ลจะมาภาพมาเบิ้งบรรยากาศเนาะว่าพิธีบวงสวงเ้ากรเป็นพิธีไปบ่าน้อยๆเนาะเดี๋ยวสซฟุจะภาพไปเบิ้งนักแสดงแล้วกับผู้กำกับว่าแต่ละคนเป็นจังใดมีภายในเป็นนักแสดงไม่ใครเป็นผู้กำกับเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ้งกันเลยีเอ็งจีเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าพาเบิรงนักแสดงเนาะวา่าแต่ละคนฮับบทเป็นอะไรเนาะทุกคนคือไสผลก็ต้องเป็นกำผู้กำกับแน่นอนเนาะทุกคนกำกับสำหรับเ <laughs> <c oughs> รื่องซีรีส์แดนปพิศนาเนาะคือจุดเริ่มต้นก็คือที่จริงกัย้อนว่าโควิดแน่พวกเขาแบบพักกันวางแน,านา่ถ้ากันเลยอยากเห็นแล้วที่สำคัญคือจะเป็นหนังเรื่องแรกเนาะอยากให้ทุกคนติดตาม เพราะว่าเรื่องนี้นะทุกคนตั้งใจอีดีเลยโดยเอาแต่ละคนแนะน้ำตัวเองไงอันนี้ก่อนพระเอกเอาลงอันนี้ซื้อจอนเด้อเป็นพระเอกในเรื่องโดยอ่าตัวนี้อันนี้สบายดีซื้อสกีเด้อเป็นมูพระเอกในเรื่องซื้อบานเด้ออันนี้ก็เป็นมูพระเอกคือกันเนาะซื้อคิงเด้อคิงเอาเป็นมูพระเอกคก็การทุกคนจะเป็นแบบมูพระเอกแล้วกัน

อันนี้ก็ฮับบดเป็นผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่บ้านและอันนี้ก็คือโอ้ยผู้กำกับของเราเป็นนางเอกเนาะจปลาบูเอ้ปลาบูเป็นนางเอกจุกนั่งเดียนต่วนอันนี้มีอย่างวะบักอย่างวะบักหนังที่ไหะคนขลังบักขมาว่ะบ่อแม่ จบแบบค้าใจจบนะันนี้เป็นโจนนะเนี่เป็นโจดเราเหราอีเห็ดจบแบบบูมิจบนะจบแบบค้าใจเลยนายเห็ดดจะกัดตุ๊กแสดงเป็นตุแัิงตดกัดันไปดีแสดงเป็นพระเอกเรื่องสนี้บเป็นพรบาร์ดี้สองกัสดงพอมจกพระเอกมาเกดัคนละนงเาวัานก็สงอนมันเห็นเบียร์อันนี้ก็คือพระเอกของเฮาโนตแตร์น่แสดงเป็นซื้ออย่างก็เท้าอย่างก็คาเมาคำเมานะอันนี้ลุงสาอันนี้เด้ นี่ฮไอสาโอ้ยโอยอันนี้ก็ขาดไปได้เลยแล้วก็คือแองจี้นี่แองจี้บายบายอันนี้มันจะส่วนแองจี้เนาะจะไปว่าแสดงเป็นอ่านั่งเป็นเออเป็นนางงามที่ยุ่มุ่งยืนเดียนบางบดเนาะแล้วก็ไปว่าปว่าที่เขาทราบเขาทราบว่าครับหน้าป่านเป็นอ่าคู่กันเออ ตคู่กแนแล้ววันนี้ต้องแสดงแล้วปอชิโมกชิงจีตที่เาทุ่งชาตนี่แหละมันเด่นบอกมาลดให้มันหัวหนังบัวหันแม่นาปานยิดกลางก็ได้นาปาน